ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีด้วยเร็ว
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาทำอะไร ท่องเดือน
ท่องเดือนครับ
ท่องเดือน1เดือน1ปีมีเท่าไหร่
12 เดือน
มี12เดือนเอ้า1เดือน
1 เดือนมกราคม
2เดือน
2 เดือนกุมภาพันธ์
3เดือน
มีนาคม
4เดือน
มิถุนายนใช่ไหม
มกรากุมภามีนาเมษาเดือนที่4
เมษายนผิดเอาต้องใหม่ไหม
เอาใหม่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  นะครับ1เดือน
มกราคม
2เดือน
2 เดือนกุมภาพันธ์
3เดือน
3 มีนาคม
4เดือน
เมษายน
5เดือน
พฤษภาคม
พฤษ 6เดือน
6 เดือน
มิ
มิถุนายน
7เดือนวันเกิด
7 เดือนกรกฎาคม
8เดือน
8 เดือนสิงหาคม
9เดือน กัน
กันยายน
10เดือน
ตุลาคม
11เดือน
พฤศจิกายน
12 โอเคเอาอีกหนึ่งรอบเอาเลยท่องเลยท่องอีกหนึ่งรอบให้เพื่อนๆดู
ธันวาคม 1 มกราคม2 กุมภาพันธ์
3
มีนาคม
4
เมษายน
5
5 พฤษภาคม
6
มิถุนายน
7
กรกฎาคม
8
สิงหาคม
9
9
กัน
กันยายน
10
ตุลาคม
11
พฤศจิกายน
12
ธันวาคม
บอกมาม่าด้วยบอกมาม่ามาม่าครับพูดท่องได้นะครับ พูดดิ
มาครับพอต้องได้แล้วครับ
อ้าวอีกรอบอีกรอบเพื่อความมั่นใจ <laughs> 1เดือน
มกราคม
2เดือน
กุมภาพันธ์
3เดือน
มีนาคม
4เดือน
เมษายน
5เดือน
พ
พฤษ
ฤษภาคม
6เดือน
6 เดือนมิถุนายน
7วันเกิด
กรกฎาคม
8
สิงหาคม
9
9 กันยายน
10
10 ตุลาคม
11
พฤศจิกายน
12
ธันวาคม
โอเคเอาบ๊ายบาย FC
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับไปเจอกันใหม่อย่าลืมติดตาม อย่าลืมติดตามช่องพี่โบ๊ทช่องข้าวหอม
น้องข้าวหอมด้วยนะครับ
น้องข้าวหอมช่องพี่โบ๊ทแล้วก็ กด sub
ใครให้ด้วยนะครับ
กดถูก
กดถูกใจให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย